พี่ศรีนะครับ โถเอ้ยพี่ศรีนะโดนยุบ <laughs> โดนเช็คบิล ไป นะไปทำพิท่าไหนเนี่ยนะองค์กร อะไรของแกเนี่ยพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าโดนยุบเรียบร้อยฮะโอ้โหต่างกันเป็นที่ดีใจของ นะพวกส้มดีใจใหญ่เย้สมบูรณ์ <laughs> นะครับ นะแต่ว่าปรากฏว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดของพี่ศรีก็โพสต์ Facebook มาครับบอกว่า จะทำ อะไรนะเขาเรียกว่าจะทำเพื่อพี่น้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต่อไปจะไม่หยุดร้องว่าอย่างนั้น นะฮะไม่หยุดร้องครับไม่หยุดร้องจะร้องต่อไป นะ ก็จริงๆนะจริงๆ ไอ้พวกการร้องเรียนพวกนี้จริงๆไม่ต้องมีองค์กร อะไรก็ได้นะ ก็เป็นประชาชนธรรมดาก็มี สิทธิ์ ที่จะไปร้องเรียนอยู่แล้ว นะครับก็กฎหมายก็เปิดโอกาสให้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหม ไม่เห็นจะต้องมีองค์กรองค์การอะไรเลย อย่างดูอย่างโอมปปส.ดิ นะครับก็ไม่ได้มีองค์กรอะไรก็ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมากลุ่มประชารักษ์พิทักษ์สถาบันก็มีแกอยู่ กับ เพื่อนๆกลุ่มแกอยู่ประมาณไม่กี่คน นะก็ทำหน้าที่นะครับร้องเรียนได้นะ ก็คือแต่ต้อง อย่างน้อยก็ต้องศึกษากฎหมายเขียนสำนวนเป็น นะครับนะรู้กฎหมายหน่อยว่ามันเข้าข้อไหนมาตราไหน นะ แล้วก็มีจิตอาสาที่จะเสียสละ จริงๆพี่ศรี จะไม่ร้องก็ได้นะปล่อยให้มันเป็นไปใครอยากทำอะไรก็ทำไปไม่ต้องร้องกันสักเรื่องสักราวหรอก มันจะเป็นยังไงอะสังคมไทยถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ศรีอะ ใช่ไหม คนจะไปพึ่งใครสมมุติว่าประเด็นนี้มันน่าร้องเว้ย แต่ไม่มีใครร้องเลยไม่มีใครทำอะไรเลยเนี่ยมันจะเรียกว่าประชาธิปไตยไหมล่ะ นะ กลายเป็นว่านักการเมืองอยากทำอะไรก็ทำไม่ต้องมีคนร้องหรอกซะอย่างนั้น คือพี่ศรีเขาก็ร้องหมดทุกฝ่ายวันก่อนล่าสุดนี่ก็ไปร้องลุงตู่นะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ พี่ศรีแกก็ร้องลุงตู่ว่าไปออกกฎหมายพรบอุ้มหายอะไรเนี่ย นะ แกก็ร้องหมดอะนะครับจะต้องไปว่าแกทำไมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ นะปรากฏว่านักข่าวดังก็ไปโพสต์ บอกว่าร้องแล้วร้องอยู่ร้องต่อ นะครับ สงสัยไอ้คนที่กลัวว่าจะติดคุกติดอะไรเงี้ยกลัวพี่ศรีนักการเมือง นะครับ มันก็ต้องมีอ่ะคนอย่างพี่ศรีอ่ะนะก็ร้องต่อไปครับอย่าหยุดร้องอ่ะร้องต่อไปร้องเรื่อยๆครับ นะ เป็นฝ่ายตรวจสอบนะก็ต้องให้กล้าตรวจสอบลุงตู่แกยังไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม ลุงตู่แกยังไม่เดือดร้อนเลยใครจะร้องอะไรแก ถ้าคนไม่ทำผิดอ่ะไม่ทำอะไรไม่ดีอ่ะ นะครับพอดีว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งมันทำผิดเยอะไง ก็เลยต้องมีเรื่องร้องเยอะ นะฮะ นะ แหมโดนตรวจสอบนิดตรวจสอบหน่อยไม่ได้มันก็จะกลายเป็นรัฐบาลเผด็จการนะ นะครับถ้าใครไม่ตรวจสอบไม่ได้เลยใช่ไหม ซึ่งนะรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ว่าประชาชนเนี่ยนะครับ มาตรา 5เนี่ยนะเขาบอกว่าประชาชนมีหน้าที่นะครับ ปกป้องนะชาติศาสน์กษัตริย์ นะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยพี่แกก็ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ นะครับไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ